สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์จินดาธรรมค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้ก็จะมาบรรยายเรื่องเซลล์สัตว์ค่ะ ซึ่งส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นะคะ ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันค่ะ เริ่มจาก ส่วนประกอบที่1นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เป็นเยื่อบางๆที่ห่อหุ้มเซลล์เอาไว้ค่ะ เพื่อปกป้องส่วนประกอบภายในของเซลล์ค่ะ ไม่ให้ถูกทำลายหรือเสียหายค่ะ ส่วนประกอบที่2นะคะ ก็คือนิวเคลียสค่ะ นิวเคลียสนะคะ มีรูปร่างค่อนข้างกลม และมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ซึ่งเป็นเยื่อ2ชั้น ล้อมรอบส่วนประกอบของนิวเคลียสเอาไว้นะคะ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตบางชนิดเช่น แบคทีเรียค่ะ ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แต่จะมีสารพันธุกรรมต่างๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วไปในไซโตพลาซึมค่ะ ซึ่งเราเรียกเซลล์ลักษณะพวกนี้ว่าโพคาริโอตเซลล์ค่ะ แล้วก็เซลล์ของสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะคะ จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสเรียกว่ายูคาริโอตเซลล์ค่ะ แล้วก็นิวเคลียสเนี่ยจะมี รูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปเพื่อเป็นทางเข้าออกของสารระหว่าง ภายในนิวเคลียสแล้วก็นอกนิวเคลียสค่ะ นิวเคลียสเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมนะคะ ที่เรียกกันว่า DNA ค่ะ ซึ่ง มีหน้าที่ในการแบ่งเซลล์ค่ะ สำหรับส่วนประกอบที่3นะคะ ก็คือนิวคลีโอลัสค่ะ นิวคลีโอลัสนะคะ เป็นส่วนประกอบของนิวเคลียส มีลักษณะเป็นก้อนอนุภาคหนาทึบ อยู่ด้านในของนิวเคลียสนะคะ สามารถพบนิวคลีโอลัสในเฉพาะเซลล์พวกยูคาริโอตเท่านั้นนะคะ เป็นตำแหน่งที่ติดสีเคมีบนโครโมโซมค่ะ ประกอบด้วยสารประเภท DNA TNA ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกลไกของ การสร้างโปรตีนค่ะ นิวคลีโอลัสมีหน้าที่ในการสังเคราะห์ RNA ชนิดต่างๆ และถูกนำออกทางรูของเนื้อเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เพื่อ สร้างเป็นไรโบโซมต่อไป ดังนั้นนะคะ นิวคลีโอลัสจึงมีความสำคัญมากต่อการสร้างโปรตีน เนื่องจากไรโบโซมนะคะทำหน้าที่สร้างโปรตีนนั่นเองค่ะ ส่วนที่4นะคะก็คือ endoplasmic reticulum ค่ะ ซึ่งประกอบด้วย2แบบนะคะ แบบผิวขรุขระและแบบผิวเรียบค่ะ เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมนะคะ เป็นออร์แกเนลที่มีผนังบาง2ชั้น มีความหนาน้อยกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ มีลักษณะเป็นท่อขดพับไปมาค่ะ เป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งไรโบโซมจะเกาะอยู่ทางด้านไซโตโซมของเยื่อหุ้มค่ะ โปรตีนก็จะถูกสังเคราะห์ขึ้นตรงข้างของเยื่อหุ้มค่ะ เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมนอกจากจะเป็นที่ที่ให้ไรโบโซมเกาะอยู่แล้ว ก็ยังทำหน้าที่สังเคราะห์สารพวกสเตียรอยด์แล้วก็โฟโตลิปิดค่ะ ซึ่งเป็นสารที่จำเป็นของทุกๆเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมยังทำหน้าที่ขนถ่ายเอนไซม์และโปรตีนโมเลกุลเรียกว่าการหลั่งสารหรือกระบวนการขับสารค่ะ ซึ่งเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมก็จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันก็คือแบบผิวขรุขระ แล้วก็แบบผิวเรียบค่ะ แบบผิวขรุขระจะเป็นชนิดที่มีไรโบโซมมาเกาะ แต่แบบผิวเรียบจะเป็นชนิดที่ไม่มีไรโบโซมมาเกาะนะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือไซโตพลาซึมค่ะ ค่ะสำหรับไซโตพลาซึมนะคะ เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในเซลล์ทั้งหมดนะคะ ยกเว้นนิวเคลียสค่ะ ไซโตพลาซึมเป็นของเหลว มีความข้น โปร่งแสงนะคะ ซึ่งประกอบด้วยน้ำประมาณ 75-90% ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นสารชนิดอื่นนะคะ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และสารอนินทรีย์ค่ะ ที่อยู่ในรูปของสารละลายนั่นเองนะคะ ส่วนสารอนินทรีย์มักอยู่ในรูปของสารประเภทคอลลอยด์ค่ะ ส่วนที่ 6 นะคะก็คือไลโซโซมค่ะ ค่ะสำหรับไลโซโซมนะคะ พบเฉพาะในเซลล์สัตว์เท่านั้นค่ะ มักพบใกล้กับกอจิบอดี้ ไลโซโซมเป็นส่วนสำคัญในการช่วยย่อยสลายองค์ประกอบของเซลล์นะคะ หลังจากที่เซลล์ตายแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบไลโซโซมจำนวนมากนะคะ ในเซลล์ที่ได้รับบาดเจ็บหรือมีการสลายตัวเอง เช่น เซลล์ส่วนหางของลูกอ๊อดค่ะ ไลโซโซมมีเอนไซม์หลายชนิดด้วยกันนะคะ จึงสามารถย่อยสลายสารต่างๆภายในเซลล์ได้ดีค่ะ ไลโซโซมมีหน้าที่สำคัญดังนี้นะคะ ย่อยสลายอนุภาคและโมเลกุลของสารอาหารภายในเซลล์ค่ะ สามารถย่อยหรือทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้ามาในเซลล์ได้ค่ะ ทำลายเซลล์ที่ตายแล้วหรือเซลล์ที่มีอายุมากแล้วค่ะ ย่อยสลายโครงสร้างต่างๆของเซลล์ในระยะที่เซลล์มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนที่ 7 นะคะก็คือแวคิวโอลค่ะ แวคิวโอลนะคะมีลักษณะเป็นช่องๆล้อมรอบด้วยเมมเบรนชนิดเยื่อยูนิตชั้นเดียวค่ะ อยู่ภายในเซลล์ยูคาริโอตบางชนิด พบในเซลล์พืชเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และสามารถพบในสัตว์หลายชนิดด้วยกัน โดยแวคิวโอลในสัตว์จะมีขนาดเล็กกว่าในเซลล์พืชนะคะ แวคิวโอลสามารถทำหน้าที่เก็บ หลั่ง และถ่ายของเหลวภายในเซลล์ แวคิวโอลและสารภายในเซลล์ถือว่าแตกต่างจากไซโตพลาซึมค่ะ ส่วนที่ 8 นะคะก็คือไมโทคอนเดรียค่ะ ค่ะสำหรับไมโทคอนเดรียนะคะ เป็นออร์แกเนลที่พบในเซลล์ของยูคาริโอตที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจเท่านั้นค่ะ รูปร่างของไมโทคอนเดรียนะคะ มีลักษณะเป็นก้อนกลมหรือก้อนรีๆนะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 0.5 ถึง 1 ไมครอนค่ะ ความยาวประมาณ 5-10 ไมครอนด้วยกันนะคะ มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น ซึ่งเป็นชนิด unit membrane ค่ะ เยื่อชั้นในนะคะ มีลักษณะเป็นท่อๆ หรือที่พับทบกันอยู่นะคะ เรียกว่า cristae ค่ะ ท่อนี้นะคะจะยื่นเข้าไปในส่วนของเมทริกซ์ค่ะ ที่เป็นของเหลวของสารประกอบหลายชนิดค่ะ หน้าที่ของไมโทคอนเดรียนะคะ 1 ค่ะ สร้างสารพลังงานสูงคือ ATP ค่ะ โดยจะแยกเป็น 2 ส่วนก็คือ ส่วนเยื่อหุ้มด้านนอกนะคะทำที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารประกอบฟอสโฟลิปิดค่ะ เยื่อหุ้มด้านในนะคะ มีเอนไซม์เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ ATP ค่ะ 2 นะคะ ภายในเมทริกซ์มีของเหลวที่ทำหน้าที่เป็นเอนไซม์นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ในวัฏจักรเครบนะคะ 3 นะคะ มี DNA RNA เอนไซม์ และไรโบโซมนะคะ อยู่ภายในออร์แกเนลค่ะ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนภายในออร์แกเนลค่ะ ค่ะ ส่วนที่ 9 นะคะ ก็คือ Golgi body ค่ะ ค่ะ สำหรับ Golgi body นะคะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายชามค่ะ เรียกว่า cisterna นะคะ เป็นถุงแบนๆค่ะ หรือเป็นท่อซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ จำนวนไม่แน่นอน มีประมาณ 5-10 ชั้นค่ะ มักพบในเซลล์ประมาณ 2-8 อันค่ะ ตรงปลายของถุงนะคะจะโป่งออกค่ะ แล้วก็มีผนัง 2 ชั้นค่ะ เป็นเยื่อ unit membrane ค่ะ เหมือนกับเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ และมีโครงสร้างภายในเป็นถุงบรรจุของเหลวอยู่ โดยทั่วไปจะพบในเซลล์สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมากกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ โดยหน้าที่ของ Golgi body นะคะ เป็นที่เก็บสะสมสารอาหารที่เซลล์สร้างขึ้นก่อนที่จะปล่อยออกจากนอกเซลล์ค่ะ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ที่เก็บสะสมไว้ก็จะเป็นพวกโปรตีนต่างๆค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการสร้างอะโครโซม ซึ่งอะโครโซมนี้จะเป็นส่วนหัวของสเปิร์มค่ะ โดยที่จะทำหน้าที่เจาะไข่เมื่อปฏิสนธิค่ะ ในอะโครโซมก็จะมีน้ำย่อยช่วยสลายเยื่อหุ้มเซลล์ไข่เอาไว้ค่ะ ทำหน้าที่ขับสารประกอบต่างๆ เช่น ลิปิด ฮอร์โมน เอนไซม์ส่วนต่างๆของเซลล์ค่ะ ค่ะ ก็การบรรยายในวันนี้นะคะ เรื่องเซลล์สัตว์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ อาจารย์ดร.วิชิตที่ ให้คำปรึกษา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็นทีมงานช่วยในการถ่ายทำ ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่เอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็สื่ออุปกรณ์ต่างๆที่ให้ใช้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ